นี่คุณลูกอยู่ไหนอะ นี่คุณลูกอยู่ไหน
โอ้ยอะไรของคุณเนี่ยลูกคุณอยู่ตรงนี้ไง
ไหนอะคุณไม่เห็นมีเลย
ลูกคุณอยู่ตรงนี้ไง เฮ้ย ลูกหายไปไหนวะ
ยังมีหน้าจะมาถามอีก คุณนี่ไม่ได้เรื่องจริงเลย ยังไม่ไปหาอีก
ค่ะ
เสียงเด็กที่ไหนมันร้องอยู่แถวนี้เนี่ย เฮ้ย ลูกใครมาลอยในน้ำเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ย เด็กๆแบบนี้เอาไปขายน่าจะได้หลายบาทเลยเนี่ย
นี่คุณหยุดฟังก่อนสิช่วยตามหาลูกก่อนได้ไหม
นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ
นี่คุณดูจะไม่สนใจลูกเลยนะ หรือว่า คุณเป็นคนเอาลูกทิ้งใช่ไหม
ฉันเนี่ยนะจะกล้าทิ้งลูกคุณบ้าหรือเปล่า
ก็คุณนั่นแหละทิ้งลูกอ่ะ
ฉันไม่ได้ทิ้งฉันเอาวางไว้เฉยๆแล้วมันก็ไหลไปเด็กของมันไม่รู้อ่ะ
แล้วคุณจะวางไว้ทำไมล่ะ
ก็มันไม่มีที่วางแล้วอ่ะ
หงิด
หายไปไหนวะ
เฮ้ยนั่นลูกของเรานี่
นี่หยุดเลยนะ
มีอะไรเปล่าคะ
เอาลูกผมคืนมาอย่างนี้นะ
นี่ไม่ใช่ลูกของคุณนะ
มันจะไม่ใช่ได้ไงก็ผมจำได้ว่าเช้าผมห่อลูกด้วยผ้าเนี้ย
ใช่เอามานี่เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แต่ฉันจำได้นะว่านี่ผ้าของลูกเราอะ
ฉันก็บอกแล้วไงว่านี่ไม่ใช่ลูกพวกคุณพวกคุณก็ไม่เชื่อ เอามานี่ ส่วนผ้าผืนเนี้ยฉันเก็บได้จากแม่น้ำฝั่งโน้น พวกคุณนี่ไม่เรื่องเลย
ยังไง พวกเราสองคนต้องขอโทษด้วยนะคะที่เข้าใจคุณผิดอะ ไปสิ
พวกนี้โง่จริงๆเลย พูดแค่นี้ก็เชื่อละ หลอกง่ายจริงๆเลยว่ะ
นี่พี่ถามก่อนที่จะไปถามคนอื่นน่ะก็ช่วยดูให้มันดีๆหน่อยได้ไหมก่อนที่จะเข้าไปถามอ่ะฉันอายคนอื่นนะ
คุณจะอายทำไมอะแป้งนี่มันลูกของเราสองคนนะ ต่อให้ผมต้องลงนรกไปหาลูกอะผมก็จะทำ เฮ้ย เหมือนผมได้ยินเสียงลูกเลยอะ
พี่นั่นไงลูกของเราอ่ะ
เฮ้ยลูก
เฮ้ยสวยแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโถ่ย
พี่คะแล้วเราจะทำไงกันเนี่ย
ฮัลโหลครับใครครับ
ตอนนี้ลูกของคุณอยู่กับฉัน ถ้าอยากได้ลูกคืนแล้วก็ เอาเงินมา1 ล้านบาท แล้วมาพบฉันพรุ่งนี้ตอน4 โมงเย็น
เฮ้ย เดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหล
ใครโทรมาคะ
คือมีคนโทรมาหาผมอะแล้วก็บอกว่าให้เอาเงินไปให้มา1 ล้านบาทภายใน1 วันน่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นลูกไม่ปลอดภัยแน่
1 ล้าน เงินตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนั้นจะไปหามาจากไหนอะ ฉันว่าเราไปแจ้งความกันเถอะนะคะ
ไม่ได้แป้งแจ้งไม่ได้ มันบอกว่าถ้าแจ้งตำรวจอะ ลูกเราไม่ปลอดภัยแน่
แล้วทีนี้เราจะทำไงกันดีอะ
อาชีพนี้มันรวยง่ายจริงๆซื้อมาแค่250,000แต่ขายได้ตั้งล้านหนึ่งแน่ ไปซื้อของมาเซอร์ไพรส์พี่นัทดีกว่า พี่นัท กับผู้หญิงที่ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่มันพี่นัท กับอีกคนที่ขายเด็กให้ฉันนี่
ที่รักคะ ดูเงินนี่สิคะฉันไปขโมยของไอ้ทามาได้และนี่ก็เป็นเงินที่ฉันไปขายเด็กมาได้ค่ะ เยอะไหมคะ
โหเก่งอะไรที่รัก
นัทนี่แกกล้านอกใจฉันเหรอ
งั้น เรามาต่อกันดีกว่าค่ะ
แกสองคน เจอดีแน่ นี่คุณ ถ้าอยากได้ลูกคืนก็รีบขึ้นรถมาก่อนสิ
ไหนลูกผมอยู่ไหน
ถ้าอยากได้ลูกคืนก็รีบขึ้นรถมาสิ นี่ ลูกของคุณ เขาปลอดภัยดี
ลูก
ทีแรกฉันก็กะจะเรียกค่าไถ่จากลูกของคุณนั่นแหละ แต่คุณดูนี่
เฮ้ย ภรรยาผมไปอยู่กับคนอื่นได้ไงอะ
และความจริงที่ฉันจะบอกคุณนะ ภรรยาของคุณขายลูกคุณให้กับฉัน และตอนเนี้ย ฉันก็อยากให้คุณได้รู้ว่าภรรยาของคุณ เขาแอบนอกใจคุณ ไปมีคนอื่นและซึ่งคนนั้นก็คือสามีของฉันเอง
500,000เพิ่งคลอดสดๆใหม่ๆจากท้องฉันเลยล่ะ สนใจไหม
500,000เลยเหรอ ฉันจ่ายให้ไม่ไหวหรอกนะ 250,000ฉันจ่ายไว้
250,000ราคานี้ฉันให้ไม่ได้หรอกนะ
ถ้าให้ไม่ได้งั้นฉันก็ขอบายนะเด็กๆแบบเนี้ยหาซื้อแถวตลาดมืดได้ราคาถูกกว่านี้อีก
เดี๋ยวก่อน 250,000ใช่ไหม ฉันตกลง 250,000ก็ 250,000
ดี และอย่าลืมทำตามแผนของฉันด้วยล่ะ ทีเนี้ยคุณตาสว่างหรือยัง ถ้าคุณอยากจะแก้แค้นแล้วก็ คุณก็ทำตามแผนที่ฉันบอก
ไทม์คะ คุณ พาฉันมาที่นี่ทำไมเหรอคะ หนาวก็หนาว น่ากลัวก็น่ากลัว
อ๋อ พอดีผมมีเซอร์ไพรส์ให้คุณนะครับ
สบายแล้วคะ ฉันรักคุณที่สุดเลยค่ะไทม์ แล้ว ซองนี่คืออะไรเหรอคะ
อ๋อ พอดีนี่เป็นเงินที่ผมจำนองบ้านนะครับเพื่อมาประกันตัวลูก
จำนองบ้าน นี่คุณบ้าไปแล้วเหรอ
บ้าอะไรของคุณน่ะ นี่มันลูกของเราสองคนนะ ใครกันแน่ที่บ้า
แล้ว ที่คุณจะเซอร์ไพรส์ฉันนี่คืออะไรเหรอคะ
อ๋อ ที่รักหลับตาสิครับ ที่รักลืมตาสิคะ
ผมขอจับคุณในข้อหาค้ามนุษย์ด้วยนะครับ ขอเชิญตัวคุณไปโรงพักด้วยนะครับ
ทามคะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันอะ แล้วคุณตำรวจ มีหลักฐานมาจับฉันเหรอคะ
หลักฐานนะครับ
500,000เพิ่งคลอดสดๆใหม่ๆจากท้องฉันเลยล่ะ สนใจไหม
500,000เลยเหรอ
เอ้ยนี่
เชิญตัวคุณไปโรงพักหน่อยครับ
ทามฉันรักคุณนะคุณต้องมาประกันตัวฉันด้วยนะคะ
ไป
ตื่นแล้วเหรอ คุณทำอะไรไว้ แอนเคยบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าอย่าคิดนอกใจแอน โอ้ยอยู่นิ่งๆ